เอาขอเสียงคนวันนี้ครูลอยกระทงเลยค่ะ ปาดต้องพิจารณาแล้วเด้อนี่ ว่าแม่นผู้ให้โพดบอกคือจังบ่มีครู บ่เป็นหยังค่ะผู้ใดบ่มีครูลอยกระทงมือนี้มาหาเอาหน้าเวทีเสียงอีสานค่ะเชื่อว่าต้องมีความรักเกิดขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้ค่ะจังไหนกะอวยพรให้ทุกคนนะคะสมหวังในความรักในวันลอยกระทงกันแล้วกันค่ะ เกี่ยวกันมาเลย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยไปเลย ลอยลอยไปเลยลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาเบิกเงิน
ว้าย ทำไมจะมาออกมาเดือดตั้งมือสั่นเลย
อากระเบิกคือจะไม่หยุดหลายเร็ว
โอ้ย
เบิกเงินใส่แล้ว
ช่วงนี้บัญชีโดนอายัด เบิกก็ได้
โอ้ยจะเป็นเป็นทั้งงานทั้งหลานเนาะก็เพื่อนเบิกเงินพิษประตูใส่โลดจะได้พอ
มันเป็นมาแต่ตระกูล
ว่า
เออเริ่มแรกก็พอแต่แม่บุญหลัก
ว้า จิโก้
ให้คิดจะเขียนว่าธรรมดาที่
อันอันถามจากก้นบึ้งหัวใจอีหลานี่
ถามอย่าง
คืองามเท่
อันนี้มันกระแน่นอนอยู่แล้ว
อันผู้งามอีหลี ตอนซ่อนหลายแต่จังว่าอันหัวหน้าทุกคอยงามบ่พี่น้อง นี่เกี่ยวเป็นคนโบบานะ
จะไปถามเพิ่นสิบอกว่าบ่งามโอ้ยเนาะทำไมบ่ถูกจักความ
แล้วเขาได้ปรับโชว์ไหมครับ ถ้าพี่ฟิล์มออก
มันถามว่าถือ
ถามว่าจังไหน
อยู่ในนี่สามคนอยู่ในน้ำก็กัน
เขาได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ไหม
พี่ฟิล์มลงเหรอ
ก็เห็นว่าลงอ่ะ
เราคอยทีละเนาะ
ลาหรือว่าลง
แม่นออกมาหยังบ่เด้อมันหอดช่วงไปก่อนเดี๋ยวนี้
เห็นว่าพี่ฟิล์มไม่เล่นตลก
อันฮอดช่วงแล้วฉันแต่งหน้ามาตั้งแต่หัวโมงแรกคุณน่ะ
อ๋อ บทตลกมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก
ตั้งแต่ช่วงหัวหน้าออกมา
จะเล่นหมดเลย
อัน
ก่อน
ช่วงหัวหน้าหัวหน้าอย่าลองหลายๆลองหน่อยเดียวเขาก็หูจักคนนั้นละว่าเป็นน้องแป้งค่ะน่ะ
เออ
อันน้องแป้งอีหลีว่าสันนี่
อีหลี
อันอีหลีต้องวางนี่ได้เด้
มาจังไหน
น้องแป้งจะได้ดีนี่นานา
น้องแป้งเสด็จเนียนาเชื่อไปแบบนี้
โตแท้อยู่ อันอันเห็นประกาศรับสมัครจะได้ใหญ่เอาลูกมาฝาก
เอาลูกมาฝาก
จ้า
มันสมัครอย่างไรยาย
อันลูกนี่มีความสามารถรอดได้นั่งก็ได้ลองก็ดีกินก๋วยเตี๋ยวก็เฮงอิ่ม
โอ้ยภาษากินก๋วยเตี๋ยวกับมันเป็นความสามารถอยู่เดี๋ยวนี้
มันกินเบิดถ้วยเนาะ
มันเป็นธรรมชาติเราการกินก๋วยเตี๋ยวกินนั้นต้องอิ่ม
อันรับบอจะได้
เออกะคันดีดีกับศิลป์ด้วยเสียงพี่น้องนี่พิจารณา
มันต้อง
เกือบไม่ได้ทำผมให้
ซอย
ก็ต้องเบิ่งสักวัน
ยาย ผมยายไม่ได้เลยวันเนี้ย
ก็ต้องเบิ่งสักก่อน
ต้องเบิ่งสักวัน
อันเอิญจะข้าวเด้อ
<laughs> พี่ตาชนไง
จัว
นางก็ตื่นเต้น
เจี๊ยบ อ้าวเนี่ยนะ
ที่ฉะนั้นพังแน่ แต่ว่ายายใส่หัวไงมันก็จะได้อยู่
เอา ผู้ใดปล่อยผู้ใดผู้ใดปล่อยค่อยหน่อยออกมาเป็นไสล่ะ เอ๊ะหน้าก่อนจะไปไกลแล้วไปหน้า
พี่เบลก็เกรงใจไม่กล้าทักหา
จะไปปล่อยหน้า
ว่า
โอ้ย
ลำโพงเปิดลำโพงเปิด
อีนี่ก็จะไม่
ฮะ
โอ๊ย
เปลี่ยนแบบใหม่
เปิดลำโพง เอาออกจาก
ตาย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 
เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่องใหม่แล้ว
มอนิเตอร์ก็สิพัง
<laughs>
โอ๊ยตายตายตาย
ว้ายใหญ่
ค่ะ
สิ่งนี้เจ้าว่าสิ่งนี้เจ้าว่ามีค่าความทุนลำโพงตัวนี้นะเนี่ย
หนูเกิดจังว่าจังกันแล้วพวกกุฏิขาพนะ
ถือว่าโหดดีเป็นยังเพิ่งมาบวงลำโพง
เพราะว่า เนี่ย เป็นไงค่ะ
ว้ายลงทุนปีนี้ว่าเบิดหน่อย
พี่
เออ มีมีเก้ากับใส่มาตั้งเบิดอยู่แหม่มีไม่ง่ายอีกแล้ว ว่าแล้วรถมีแต่ครับอยู่ไฟแนนซ์อยู่แล้วตอนนี้
อย่าปาก
ยังกับตามมาเมหนูขุนแน่แน่ค่ะ
ผู้ใดล่ะนะน่ะ
ลูกสาวคอยนี่นะ
นี่บอกผู้สิมาสมัครนะน่ะ
เปลี่ยนเรื่องใหม่แล้ว
ยาผู้น้อยๆเนี่ยโอ้
พ่อมาแล้วนี่
ย
นี่แม่นกแกบอกว่าให้เปลี่ยนเรื่อง
บอกว่านี่ เออหาว่าเมียมันอย่างผู้ใหญ่เท่ จะเป็นหนัก
โอ้ยเกิดเมื่อไรว่าได้เดือนไหนอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะ
วันนี้พิซซ่าไม่มาหรือเปล่าไม่รู้
งามเนาะ
นะครับ
ยาไม่อย่างนี่ มาสมัครจิ
มาสมัครนักเอก
พระเอก สมัครพระเอก มึงว่าอีหยังก็ลาก็นึงนี่ งามงามพี่น้องงามค่ะ บอสนี่บอกงามหัน
สุดนี่แม่
โอ้ย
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 ว่าเป็นตาหักค่าตัว
เป็นอะไรอยู่
เอาเป็นตะลับว่าเดี๋ยวนี้
กระเสียพ่อแม่พี่น้องนี่พิจารณาซอยกันคันคือกับศิลป์พี่ดอกเอาจังเสียงสิลูกเจ้ามีความสามารถอหย่างแสดงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ขนาดขนาดแกกับแกยิ่งปืนแม่นนั่นล่ะ
ฮะ
แล้วเจ็ดสิบดาวแล้ว
ยิงปืนแม่น
เออ
ยิ่งเปิดทำงานได้กระทบกับป่าโป่งหรือพ่อได้ยุทธบอ
เหมือนตลกของแม่น้องใหม่
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งเงาหน้าเราเป็นตะเฮ็ดหยังบ่เป็นให้
โอ้ เขาบอกเป็นสัญญาณที่เงาหาเพราะว่า
ดูถูกคักดูถูกแน่
เจ้าบอกไปเลยว่าเจ้ามีความสามารถอย่าง
ว่าสมัครว่าแต่ก็ก็อยาก
บอกไปเลย
ขึ้นอ้อยพูดเดียวจะขึ้นมาแล้ว
โอ้ยบอกมึงมึงมาอยู่ว่าหัวล่างมึงสิเฮ็ดอีหยังเปลี่ยนจะได้เดี๋ยวนี้
เออเอาจังสีซาสิรับอยู่ดอกเดี๋ยวสิเข้าไปพิจารณาอยู่หน้าจอเด้อเออคันคือกับสิรับ
โอ้ ย เพิ่นเพิ่นลูกดิจิตอลเนาะเพิ่น
เป็นดี
เออ
เอาเบิ่งกันผ่านจอ
ยี่ห้อจอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยัง
เขากำลังแหง
ไปยังพอ
เกี่ยวเขา
โอ้ย เกี่ยวมาได้พอกันเกี่ยวเขาเพิ่งตายเหมือนกันก็
ให้สมัครตลก
เกี่ยว
เวทีหมอลำเขาก็ต้อง
ให้สมัครตลกตลกขาด
เออทำกันคือไปอย่างแสดงความสามารถ
เออ ต้องรับเป็นร้องเพลงเป็นแสดงเป็น
แม่
เฮ็ดอย่างไร
เออ
อะไรบ้างได้เบอร์สุแล้วค่ะ
อีเมไม่อย่างมาหลายเพ
อีหลายแล้วถึงมา
ไอ้อีปวกจากกู
อันนี้ลูกคน
ลูก
ลูกคือเถ่าก็เจ้า
มันเกิดก้อนข่อย
นะ
ลูกข่อยได้นี่
คือว่าเกิดก้อนมัน
กับมันออกก้อนข่อยได้ก็ออกน้ำก้นน้ำแม่
ได้กับไผ่
ได้กับพระเอก ใช่อ่ะ โอ้กูดีก่อนเรามากก็เลยหัวสู
ผู้ใดล่ะ
ไปละ
พระเอกบุญเตี้ย
โอ๊ย แม่
ไม่หยัง
พ่อหนูชื่อคุณเตียว
มึงสิเอามึงสิเอาพระเอกเสียไล่ไล่ข้างหน้านี่บอกมึงเอาบ่
ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้พญานาคของรับเชิญคุณบอก
เออแล้วไม่ไม่ประจำตัวผู้ได้หัน
แม่พี่บ่าพาดู
แต่ไม่เสียงอีสานแต่ไม่เสียงอีสานมันก็ดังดีแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อันลูกสาวไปซื้ออย่าง
ไปช่วงก่อน
ซื้อไก่ย่างค่ะ
ต้องรำด้วยแล้วค่อยเดินไปเล่น
ไก่ย่าง
ค่ะ
ว่าอีผัวมึง
ตาม
อย่าง
กูประกาศเมื่อกี้มึงซื้อกูมีนั่นซื้อจีมมาเด้
ไลฟ์อันนี้ให้เขาดู พวกแฟนคลับเขาจะดู
เอาซื้อจุ๋มกับกิมบอก
จะเป็นมึงกดจะคิดการบ้านโอ้ย
ชื่อจุ๋มค่ะ
เออ
เออจุ๊บจิ๊บจิ๊บ
ซื้อจีมครับ
จิ๊บ
เสียงอีสาน
จุ๊บ
ได้เจ็ดสิบดาวละ
เอาที่ไหนแสดงความสามารถเออ
เออเอาคอเนี่ยคอ
จอยา
มือนี่
เออ
สีล่ำเลียงให้ฟัง
เออ
ล่ำเลียงอ่า เออ พระสุทนมโนรา
ถ้าจะต้องมาโนล่า
จ้า
ตอนไหนล่ะมาเนี่ย
ตอนไหนล่ะเหรอเอาตอนไหน
ตอนไหนล่ะ
เอาตอนเอาตอนกี้เห็นไหม
เอาเอา ฮะ
เอาตอนเมื่อกี้อันกี้กี้มโนเห็นไหม
กีโมโน
เออ
ที่เสียบปีกเสียบหางแล้วปิดกับเมื่อบาท
เออเอออะไรอะไร
โอ้ มโนราตอนบูชายัน
ไว้
โอ้ย
อย่างนี้ยันบูชายันมาโก บอกกับว่าถั่ว
อาจารย์ซี
เดี๋ยว
ผู้ใดจะเป็นมโนราของแม่เป็น
นี่ เนี่ย เจ้าเป็นประเดี๋ยวแม่เจ้าเถ่าไปแห้งแล้ววันนี้กับเป็นประเดี๋ยวเป็นผู้ชาย
แม่ผู้ใดสิเป็นฮะน่ะ
หนูนี่นี่
โอ้อีผัวมึงเห็นยังไงจะมาจีดินคืน
คือว่าคือไงลูกเป็นเราหนูอยากเปลี่ยนนะ
เป็นเป็นโยกนี่บางทีก็นั่งเครียดอยู่หันบานนี่ เครียดก็ไม่ได้เปลี่ยนมโนรา
เป็นผู้ชาย
เอาจังซี่ อันอันพ่อ
นะ
มีมโนแล้วมันมีมโนราแล้วก็จะต้องมีมเหสี
มาเห็นสี
มเหสีแม่สี
ได้อีกแล้ว
เออให้แม่เปลี่ยนแม่เถ่าแล้ว
เอาผู้ใดที่เป็นอันอันผัวเหสี
ผมมาเห็นสีเอาสินะ
ผู้ใด
ให้พ่อเป็นพ่อมาเห็น
ว้าย เจ้ากระเทาก็คอยเนาะ
แม่แม่
เออ
ไปออยเอาเนี่ย
นะ ทางก่อนครับของเมย์ไม่อย่างเป็นอันเป็นพระเอกเลยไม่ใช่แม่ นะเป็นพระเอกพระเอกเออเป็นพระเอกเนี่ยพระเอกพ่อ
ฮะ
พระเอกพ่อ
แม่งติ่งก็ได้แต่เท่าอยู่
ว่าท่านเฒ่ากับเป็นให้แม่แม่มันก็มีผู้ใดเป็นนะเขามีหมอรักษาคนจะได้
มันจำเป็น
จำเป็น
เอาจำเป็นกันสิได้เล่นว่า
เออกันได้เรียนอีดีกับไปกันนี่
เดี๋ยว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 
ไม่อย่าง
สิเดี๋ยวจะไหนว่าเปลี่ยนชุด
โอ๊ยหมอลำราคาค่าอันหลายแสนเนาะสิมาเล่นกันชุดสองชุดมาได้เองเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดขออนุญาตเปลี่ยนชุดจะข้ามไม่พอ
เปลี่ยน
โอเคโอเคโอเคตามเด้อตาม
เด้อ
เปลี่ยนสูตรแล้วก่อน
เวลา เอา
จะเป็นเป็นหยาบเป็นซ่า
เออ
ตุกข่อยก็อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย
ไป น้องก็มันจะเป็นมันคือซาลาเปาเนี่ย
ไม่อยากหันนะแม่
หามันก็จะเป็นข่าวที่เป็นตะเบิงอยู่อ่ะ
โอ้โหนี่บออันไฟดูดนะ
มาพี่มาพี่ ไม่เบิ่งในจังหวัดเนี่ย
ก็อย่าง
นี่เราจะเห็น
อ้าว ยกออกมันก็เป็นแต่สิว้า
จะเห็น
มันก็แต่มันก็โจกนอกออกอะไรแจ๊กกี้
มันคือใครเขียนตะปากใช่ป่ะ
ว้าจิโธ มันก็เด็กจึงคือแต่พอแต่เอาลิ้นเตะมันก็นั่น มันสั่ง
เอาเนี่ยอยากกูฮะ
เอาร่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าพี่น้องฟังแสดงความสามารถพี่น้องกัน
เอาผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นพระเอกพ่อ
ไว้
พระเอกพ่อนี่นักเอกแม่
ย่า
โอเค
พอปัญญาเป็นปัญญา
โอ้ไม่ยากแม่ไม่ยาก
เออเออเออ เออ ศูนย์ ศูนย์รับศูนย์รับ
ไอ้ใช่ลูกแม่เย็นตีกลองใช่ไหมหรือว่า
ศูนย์รับไม่ได้ยังเออ
นี่
มันก็ไปดูว่า
ประมาณก็
รอบนี้ใครตีมันจะเปลี่ยนสลับกัน
โอ้ย
โอ้ยเป็นอีหยัง
เอา
พอเยอะก็ไม่ตีเลย
ทีละ
โอ้ขันลั่นเนี่ยโอ้ยถูกก้อนอีก
เฝ้าบ้าน
โอ้ยตอนเรากันทีละคนว่าโอ้ย
แล้วก็ดูหลานไง
เออ
โอ้ย
โอ้ยดูเด็ก
โอ้
อย่า
ย
ถ้าโอ้ยดูป่านนี่อยู่บ้านแม่นี่ใจขาดตายแล้วนี่
โอ้ย ใช่กัน
ถ้าไม่ได้โอ้ยดูปะนั่นนี่
จะบอกเอาเรื่องดีๆเนาะ
มาลั่นดีๆละ
โอ้ยแค่
พ่อแม่โอ้ย
โอ้ยแค่เดียว
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย
คู่นี้เหรอ ไหนอ่ะ
ตลอดชายหญิงสาวเบากะน้องลุงป่า
รอ
เอาส่วนแม่พี่น้อง
มาแล้ว
เสียงดีป่ะ เสียงดีป่ะ เสียงดีไปดีไม่ยี่นกก็เป็นตลก
เป็นยังกะเลงรถเป็นยัง
หันมาเด้อพี่น้องหันมาฟังทางพี่หมอลำดีกำลังว่า นา
ว้าย แค่จะได้จะทำมาลกจุดผุดยังมี
ก็ได้ทองก่อนละ
แค่จะได้ฉันจะไปจะลั่งคืนได้
ไล่โหด
ได้โพดดี
เออมาเบิ่ง
โอ้ย โอ้ย โอ้
อ่า
โอ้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  โอ้
ปาด
โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย นี่นา
มันโอยโพด
หัวเออ
โอยมันตั้งใจโอยขัดปากกัน
กูว่าเป็นกูหากินง่ายที่ปอบนี่หากินง่ายก็กูอีกจะเป็นเอโอเดียว
อันนี้โอเดียวฉันก็นอกขันโอหลายโอมันอันนั้น
โอ้ยกูบ่อยากหัวหยังดอก
เดี๋ยวหัวอย่าง
ว่าซ้ำนี่คนอยู่ทั้งลุมก็ยังหัวให้สูอยู่
ว่ากันเนาะ
อันเจ้าว่าตลกเขาเจ้าก็เลยหัว
เสียงผู้ใด
เฮ้ยหากินง่ายโพดเด้อ
เสียงไผ่
เสียงเสียงเสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์ที่ไหนมันก็เป็นเสียงสวรรค์
เสียงหยัง
เสียงนรก
วะเสียงนรกยังไงหัวมือ
จักน้อยกันว่าตลกขึ้นรถเขียว
เสียใจเด้อปีนี้ฉันบอกคืนว่า อันเสด็จพี่เพคะ
ว่าจะไหนล่ะพนักงาน
เนี่ยโหนเนี่ยโหนทำให้ค่ายทางว่าลูกสะใภ้เขานี่เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองสันเด้ มึงเป็นหยัง ตื่น เตือนอีหยังจะไปเตือนอันอันเป็นตาย่านเสียพออ้าวก็จะเห็นมาไงมาได้ก็จะว่าหมอลำไงอีกพี่น้องมึงไกลๆก็จะเห็นอีกกระตือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตื่นอีกตื่นอีกตื่นไหมเอาไหม
โอ้เตือนไหม
ตื่นไหม
แต่ว่าว่าเนาะเสด็จพี่เพคะ อันอันกาลีบ้านกาลีเมืองนี่ลูกไผ่เขาได้หมอหมอโหนมาไม่ยังก่อนเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองกันเป็นลูกไผ่เฮาแต่นี่
อีหลีสิ
อีหลีมาแล้ว
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
เอาเอาแล้วนี่มาตื่นแล้วเขาก็ตื่นขึ้น
ว้าย
อย่าอะไรอีเถ่าเถ่า อีเถ่าเถ่ามึงจะว่าบักเถ่าเถ่าเด้อ
เอาเด้อผู้หนึ่งหัวดำผู้หนึ่งหัวสีขาวเด้อ
เออผู้ใดเถ่าก็กัน
มันไปจิตจะตัวกันเว้ย ยังไงจะไปตื่นน้ำเขา
เอา
มันคนละวง
เอาเนี่ยก็กัน
เออคนคนละวงคนคนละวง
คนละวง
เจ้าคนละวงก็ไข่
เจ้าอย่ามาไก่ตุ๊กหวยเด้อ อาจจะสี่เพคะเสด็จพี่
เพราะฉะนั้นแล้วพี่นี่จะเอามันมาจีมาเผาปล่อยไปเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองเพราะว่ามันจะเกิดหายจะได้ไม่เรื่องเป็นบังของเข้าซะเลยแล้วค่ะ
เสด็จ
มันมาเดียวนี่
เสด็จพี่ว่าอีโตนซาดลูกไผ่บ่เพคะ
ว่านี่โดนมาตัวนี้กันนี่โดนกูตอนนี้
เป็นอย่างเพคะ
มันบ่มี
อันมโนรา มโนราลูกหลา ออกมาหาแม่ประกันนะคะ
ศูนย์
<laughs>
มึงเอิ้นไผคูณ
โอ้ศูนย์
โอ้
เอ๊ะอันนี้นางลาโนลาอยากขี่ปู
จะไปขี่ปูเมียมึงแค่ไหน
เอาเป็นยัง
อันนี้ ผัวพี่เดินออกผัวพี่เดินออกผัวพี่เดินออก ขอร้องอย่ามาสูนสูนขึ้นมา เตะขาดคืน เฟิงแน่แม่ผัวไผ่ว่าหาหายากอีเด็กกะลีกะลีซื่อแน่เปีย
โอ้ว่าฉัน ทำไมกันเลยดอก
เออทำไม
เอออันนี้น้องนางลาโนลาอยากขี่ยา
ห้าขวบปากวะ
ไม่อยากอีกล่ะ
จะมาเด้ายากก็ได้เด้
เป็นยัง
มันเป็นเลสเบี้ยน
เมียไม่ดอกจะมา
ว่าตัวรับเลยดี
ปาดโคอีโนรา
นี่เอาแล้วป่ะ
มึงนี่ โนราเนี่ยนะ
ไหวบักพวกปูไหวบักพวกยาค่ะ
มึงจะเป็นว่าโนรา
แมงค่ะล่าเองค่ะ
อ่ะ
ล่าเองค่ะ
ไม่อยากล่า
เอากระซื่อลีลา
ผู้ที่ปอบมึงเอ้ยโยหาตั้งแต่กัน
สมัยใหม่เขาต้องย่อย่อ
มึงนี่มาอีโนรา มึงจะบอกว่าหมอโหในข้างในชาชามึงไปแล้วว่ามึงเป็นการที่บ้านตาที่เมืองพัฒนาแล้วมึงจะอีจะเผามึงหนักอย่างพันอีกแล้วมึงไทยเลย อะ มึงหัวหาแม่มึงตี
หัวตั้งแต่ยังไข่ไห่
ไห่ก็ว่าไห่
ปู ย่า
เออ
มันมาเป็นความจริงโนล่าถึงใจหายค่ะย่า
มันเป็นแต่ยี่โตดในมโนรา
มันมาเป็นความจริงนะครับปูค่ะย่า
มันเป็นความจริงได้ยังไง มึงอธิบายเราให้กูฟังมาก
เราสุยาฟังบักกันนะคำ
โอ้ยย่าเอ้
มันเป็นแต่ยี่โตดลูกไทยให้ อีพ่อ
ชอบนางอ่ะ ชอบไก่ย่าง
อย่านะ
ไม่งาดูเถอะ
วันนี้เรานอนได้ไหมเนี่ย วันนี้เราสามารถนอนดูได้เลย
ไม่งาแค่แต่ตัวหนูนี่แหละนะกระดาษเนาะ
ย่าเอ๋ยย่า
สามเทียเนี่ยก็เป็นได้ที่
ย่านะ
มึงเอิ้นหาเมมแต่เอิ้นแต่ยาที่ยาอยู่เถอะมึงไปยังเขาจะมายายบทยายก่อนเอิ้นยายไปทั้งตัว
ฮะ
น้ำยายไป
เป็นยาก ย่านะ เอ๋
โอ้ อีปวดจิตเสียนเลย มึงยางไปยังแบบนี้
เอาไปยางมาล่ำใหญ่เนี่ย
มึงจะไปยายเขาถากให้พ่อมึงสิ
แต่ว่าให้ล่ำใหญ่เนาะ
จะไม่บอกขังใจกูเนาะ
ไม่หยัง
ล่ำยายโบดยายก่อนพระนาจิ้งกันไปเล่า
ยายเขาเอิ้นก็ยายความล้ำยายความล้ำเป็นต้น
โอ้
เรื่องเป็นเล่า
วางสั่นเนี่ย
เออ
ไปเอิ้นย่ามาที
จ้า
ปูนะ
ก็หอดกูละบา
มีคนแชร์ให้ยัง
ปูเอ๋ ยปู
แชร์ร้อยสอง
หากินง่าย
ปูนะ
อ่า มันมีอีกสายหนึ่ง
ปู
<laughs>
มึงเอิ้นกูยาหาแต่ยังก่อนถ้ามึงนี่วางเป็นคนที่ตัวเดียวได้มึงสิเอิ้นแต่ปูแต่ยานี่ติเอิ้นไปยังไงแน่เอิ้นไปลงมาให้พูดเอิ้น
เฮ้อ หาแล้วอยู่ในรถได้นอนเลย อีกสาย
ชะลีเอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่ากูก็ต้องเกิดกูดอกเลย
เป็นยังคะ
อยู่ส่วนไปส่วนมันก็กูกับมึงเข้ากันบ่ได้
เอิญผู้ไม่เอิญผู้ไม่
เอิ้นไปเอิ้นมาได้
เป็นยัง
คือยากหลาย นกน้อยเออ
เอียวะ
สู้สิสู้สิเข้าง่ายวะ
มันก็หอดแย่งเขา
อะ
เอามันก็จะได้มือ
เอาจังสิ
ศูนย์ให้ศูนย์ให้ผู้ตั้งแค้นผู้นี้เนี่ย ตั้งแค้นยังมาตั้งเสียงสูงถึงแสบแก้วหูสิตายห้าแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ แม่
เอาไหม
จะไม่ได้ยินคำนี้ติ
ว่า
เก่าอ่ะ
ลา ลูกลา
เกาเหล่นเป็นทีมเนาะเกาเหล่นเป็นทีมเนาะ
มาน้ำกันมาน้ำ
เอาเจ้าสิเดี๋ยวจะเฝ้าลูกลายืนให้แม่เบิ้งดูดู
ไม่อย่าง
มึงใจอีหยังนี่ลูก
เอาสิบหนานั่ง
อ่านั่งแม่ไม่ใช่แต่ที่หนาไงเจ๊
หนูไปเอามาตรฐานอยู่ข้างไก่มาถึงมันมีไส้หนู
สูตรเมย์ไม่อยากจะขับมักแฝไปข้างหน้าอยู่ข้างหลังผัดว่าเมน
มันมันกะเหลี่ยมคือกันนี่เลยจ้ะ กูเอาสี่ตาปูยา
จ้า
แต่ล่าตาอีหลีตี
สิเผาที่กี้ลูกหลานถ้าเยี่ยมเฮามันสิถือกันอันไพ่พิบัติลมจมจะได้
ว่า ส่วนก้อนเถียล่าตายให้ล่าฟอนล่าถวายปูยาขอปีขอห่างให้ล่าจะเป็นยัง
อุ้ยน่าจะเอาปีเอาหาง
จ้า
ไปเอาโลดลาแม่ว่างไว้ทั้งตู้เย็นหั่น
มันเป็นแมวข้างมาใส่ไปแหนก็แห้งหรอก
ไปแม่ก็ไปเอาแม่ว่างไว้หั่นละ
เออดีละสามดีละสามเขาเรื่องเขาเล่า
โอ้ยอยากหัว
เออฉากเขาเรียกเขาเล่า
โอ้ ตามเรื่องตามเล่าแล้ว
ที่ได้จี้ที่ได้เผากันที่บ้านนี้
เออ มาโดรากับอีฟอนฟอนงามๆดีก็ขึ้น
แล้วก็
เอเอ็มพัฒนา
สูงๆผู้นี้พอ
แม่
โอเค
จังดีละดีละ
สากดีสากเด็กเออสากเด็กตรงนี้เด้
เช
มอง
เช
จะเป็นเมา
โย
เนี่ยมาแล้ว
ก่อนงามๆได้โนล่าเด้อ เอาใจซอยมโนล่าเลยนะพี่น้อง เอาใจซอยมันมโนล่าก็จะบินขึ้นบ่ จะเป็นฟอนงาม จ้าโนล่าก่อนนะบ่ก่อนงามอยู่ลูกหลาน เอาก่อนงามๆเด้อจ้า
โนล่าไปกันเด้อ
ไปไส
หนีกลับบ้านละเนาะย่านเนาะ
มึงกินและบ่หันน่ะ
กินแล้ว
กินแล้วอีหยังจะไปขาสีเดี๋ยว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 
ไปกี้ไปกี้เดี๋ยวก่อน
มึงบินเมมึงจะเดี๋ยวจะขาตีพื้นอยู่ห่ะ
เอามาขึ้นมาสูงอ่ะได้กินสูงอ่ะได้เนี่ย
บ่ได้เฮาหมอลำระดับนี่มึงสิมาเฮ็ดขี้ไล่ได้จังได
หมอแล้วกับเองกับโตมึงก็เห็นกับไงขัดแดดแท้
เออ
แล้วมึงไปยังไงขนาด
คืนไหนเราอีกเนี่ย
ฮะ
คืนไห เกาหลีเกียโซ่พี่น้องไปแล้วว่าเขามีของดี
เออ เขามีระบบให้ดูดี
มาเร็วๆกูสิกดให้ เนี่ย
เออ
จะมาถอด จะนี่ให้โดนนี้มากกว่าท่านได้ขึ้นจักเทืออยู่ ว้า
เป็นหมวกลูกจะใส่
มันก็คิดว่าเขาเป็นดาราจังสิ
เป็นอย่างดอกอันเขารับน้ำหนักได้สองตันคุณน่ะ
จิหลีตี
จ้าย่าว่าตัวนะ
ว้า เอาเบอร์ล้านเพื่อนไว้ไปนี่
เอาไปแล้วหนึ่งหกหกเก้ากระจอดทุกหันดี
โอ้ย
เอาคืนเร็วๆจะได้บิน
จิหลีตี
คือโอ๊ย
ถ้าเองเกี่ยวออกทุกหันน่ะลูกข้าวคือหันเพียง
คือสันเถอะเนาะ โอ้ย
เร็วๆเอาบินมาเนี่ย
เอาบินมาทำบิน
ทำตาบินทำตาบินเร็วๆ
เออ
เหี่ยวผู้ยอดนะ
เร็วๆทำตาบินเร็วๆบินเลย
โอ้บินบินนะ
มันจ้า โอ๊ยโอ๊ยน้ำตาลเนี่ยปัก ปักปอก
เป็น เป็น
นะครับ โอ้ยคือสูงแท้
ถูกชุดไหน
เอาลงเอาลงเดี๋ยวเอาลง
โอ้ย
เอาลงเออ โอ้ย
โอ้ยก็คืนอีกรอด
ว้า เดี๋ยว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  เสียงใครวะ
เสียงยังไงนุ
เอา มันเอาขึ้นได้อีกกี่บอก
เอาคืนได้อีกก็ได้ได้เอาคืนได้
เฮ้ยเอาเอาเอาลงใส่ใหญ่
เอาลงตี
สองไร่สองไร่เดี๋ยวเราสองไร่
เอาลงลอยเนาะ
ไล่เอาลูก
ต้องรอแล้ว
ลอยเออ
คนละคนละคนละ
ไฟลงเออ
เอาคืนเอาคืนกูให้ห้าร้อย
หาร้อยว่า
มันก็สูงกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแท้ ว่าแป้งขึ้นมาแล้วขึ้นสูงกันกูบ้านเดียวเนี่ย
ว่าแล้วก็กับคุณชักผ้าม่านนะนี่
แม่กูอยู่ไหนเนาะแล้วเบิ่งไหลโหลดอยู่บ่เนาะ
ถามหาอย่างเมียมัน
เออเอาจากลงต่อใหญ่
เอาเอามันลงซะเอามันลงซะ
เออชักความยังไงเนี่ยเป็นยัง
เออ
อ้าวเดี๋ยวจะเก้า
กดลง
ยัง
อีหลานี่ปีกกูบินลงมาเอา
ฮะ
บินลงมาเอา
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
สมมติว่าเขาสมบูรณ์อีก
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา
ว่าจะลงไหนจะมาสู้กันเนี่ยเอาลงกันเนี่ย เอากูละละจะมา ลูกปอบนี่
เอามาลงโอ้ยใหญ่
อันต้องหัวไม่ได้ว่าหัวเนี่ยกระดอกกระเดีย วันนั้นก็การฉันคุณฉันชอบอีให้จะได้ฉันเอาฉันไป ผู้ใดที่อุ้มฉันละ
เออว่าไปอย่างที่เราเอาลงเนาะเอาลงว่าจะหูจักว่าเป็นจังไหน
เออ
สูงมันต่ำ
เออ เออ เอากู เอากูเกินโอ้ยเอาลงเอาลงมาพอดี มัน น้ำนะ
กูบูจักเด้อกูบ่ได้เฮ็ดเด้อกูบ่ได้เฮ็ดเด้อ
สอนในมันมาอยากเข่าอะไร